หลายๆคนมักจะมีข้อสงสัยครับว่าเวลากลัวที่เวลาเป็นแผลในช่องปากแบบเรื้อรังนานๆแล้วกังวลว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับแผลในช่องปากแบ่งออกเป็นสองพวกด้วยกัน พวกที่หนึ่งคือพวกที่มีคู่ต่อสู้อย่างชัดเจน กับอีกพวกหนึ่งก็คือไม่มีคู่ต่อสู้อย่างชัดเจน พวกที่มีคู่ต่อสู้อย่างชัดเจน อันได้แก่เวลาที่เรามีการแปรงฟันกระแทก กินข้าวไปแล้วก็พูดเล่นกันไปจนเราเผลอไปกัดริมฝีปาก สภาวะแบบนี้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดแผลในกระพุ้งแก้มหรือในปากหรือที่ลิ้นหรือในที่ริมฝีปากของเราได้เพราะว่าเรารู้แน่ๆว่ามันมีคู่ต่อสู้คืออะไรแล้วมากระแทกให้เราเกิดแผลในช่องปาก ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเรารู้สาเหตุแน่ๆเราก็หลีกเลี่ยงการสัมผัสในบริเวณนั้นนะครับ อาจจะไม่ต้องทายาอะไรครับ เกลือจิ้มเกลือนะครับ อาจจะกลั้วน้ำเกลือซะหน่อย หรือบางคนใช้วิธีง่ายๆด้วยการใช้เกลือทาเอาแต้มเอาสัก สี่ห้า วันแผลนี้มันก็จะดีขึ้น เจ็ดถึงสิบ วันมันก็จะหายไป อีกมุมหนึ่งคือในกรณีที่รู้สาเหตุได้เหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยเป็นการรู้สาเหตุแบบที่จะต้องให้หมอช่วยในการวินิจฉัย การเป็นโรคติดเชื้อหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียก่อให้เกิดแผลในช่องปากได้ทั้งสิ้น แผลเริมซึ่งมันเป็นแผลที่เกิดขึ้นที่บริเวณริมฝีปากของเราหรือว่าที่ลิ้นหรือที่มุมปากสำหรับคนที่เคยเป็นเริมมาก่อนเนี่ยก็จะรู้ตัวครับเวลาที่มีปัจจัยชักนำส่งเสริมอะไรก็ตาม มันก็จะเป็นตุ่มใสๆขึ้นมาก่อน แล้วพอมันแตกออกก็จะเป็นแผลอยู่ประมาณ เจ็ด วันถึง สิบ วันก็จะหายไปนะครับ แต่นี้จะบอกให้ทราบว่าการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นเชื้อรา เชื้อไวรัส หรือเชื้อแบคทีเรียในช่องปาก ก็ทำให้เป็นแผลในช่องปากได้เหมือนกัน แล้วก็มีอาการแสบร้อนในช่องปากได้เหมือนกัน อันนี้ถือว่าเป็นกรณีที่มีสาเหตุที่รู้แน่ๆนะครับ แต่ต้องให้หมอช่วยช่วยวินิจฉัยนะครับ แผลร้อนในเนี่ยนะครับ สาเหตุจริงๆเนี่ยมันมาจากได้หลายองค์ประกอบมาก ในเรื่องของความเครียดหรือการขาดสารอาหารบางอย่าง ก็เป็นปัจจัยชักนำให้คนไข้เป็นแผลร้อนในในปากอย่างเรื้อรังได้นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะขาดในกลุ่มของวิตามิน บี วิตามิน บี สอง วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง หรือโฟลิกหรือโฟเลตเนี่ยการที่เรามีการขาดวิตามินเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เราเป็นแผลร้อนในในปากแบบเรื้อรังได้นะครับ แผลร้อนในหรือว่าแผลแอปตัสเนี่ยนะครับเกิดเนื่องมาจากว่าร่างกายของเราเนี่ยมีการสร้างภูมิคุ้มกันบางอย่างในร่างกายของเรา แล้วตำแหน่งเป้าหมายของภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติในร่างกายของเราเนี่ยมันมาทำให้เกิดการทำลายของเนื้อเยื่อในช่องปากของเรานะครับ ถือว่าเป็นโรคในกลุ่มของภูมิคุ้มกันร่างกายตัวเองมาทำลายล้างเซลล์ของตัวเอง โรคแผลร้อนในเนี่ย สาเหตุมันมาจากในร่างกายของเรามีการสร้างสารบางอย่างมาทำลายตัวเอง แต่ตำแหน่งที่มันทำลายมันมาทำลายเนื้อเยื่อในปากของเรา มันก็เลยทำให้มีแผล เป็นแล้วเป็นอีกเป็นแล้วเป็นอีกในกรณีของการเป็นแผลร้อนในแบบนี้หลักการง่ายๆนะครับหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้เรามีอาการแสบมากขึ้นอาหารเผ็ดร้อนอาหารที่มีความร้อนหรือว่าของเย็นของร้อนพวกนี้มันทำให้เกิดการระคายเคืองในปากเราก็ต้องงดเว้นก่อนอาใช้ยาสีฟันก็อาจจะต้องใช้ชนิดที่มันไม่มีเมนทอลมากๆหรือแสบร้อนเวลาแปรงเราก็ต้องระวังไม่ไปเอาขนแปรงไปปัดในบริเวณที่เป็นแผลรวมไปถึงอย่าเอาลิ้นของเราไปเลียหรือสำรวจในบริเวณที่มันเป็นแผลนะครับให้ตำแหน่งตรงนั้นได้พักแผลมันก็จะหายเร็วขึ้นประเด็นต่อมาก็คือถ้าเกิดว่าคนไข้เป็นแผลแอปตัสหรือแผลร้อนในจริงๆเนี่ยก็สามารถใช้ยาทานแผลในช่องปากได้ร่างกายเรามันมีการสร้างภูมิขึ้นมาเราก็จะต้องใช้ยาในกลุ่มสเตียรอยด์ในการทาแผลร้อนในในปากนะครับการเป็นแผลในช่องปากเนี่ยแบ่งง่ายๆเป็นสองแบบถ้าเรารู้คู่ต่อสู้ชัดเจนเราก็ดูแลรักษากันไปแต่ถ้าเป็นกรณีที่เราไม่มั่นใจว่าเรานั้นเป็นแผลร้อนในจากการที่มีการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเรามาทำอันตรายกับเนื้อเยื่อในปากเราหรือเปล่านะครับอย่าเพิ่งด่วนซื้อยาในกลุ่มสเตียรอยด์มาใช้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นแผลร้อนในจากสาเหตุของการขาดสารอาหารหรือเป็นแผลในปากขึ้นมาจากการที่เรามีการติดเชื้อบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียเนี่ยการที่เราสุ่มสี่สุ่มห้าใช้ยาในกลุ่มสเตียรอยด์มาทาเนี่ยบางทีมันจะเห่อมากขึ้นแล้วมันก็จะกระจายตัวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นลองสังเกตตัวเองดูว่าในทุกครั้งถ้าเราเริ่มมีความเครียดแล้วพักผ่อนน้อยหรือว่ามันช่วงใกล้มีรอบเดือนเนี่ยแล้วมันมีแผลร้อนในเกิดขึ้นอันนี้มันเป็นมาตลอดเนี่ยเราก็อาจจะอยู่ในกลุ่มโซนนิ่งของการเป็นแผลร้อนในหรือเป็นแผลในช่องปากที่มันมีการสร้างภูมิมาทำอันตรายกับตัวเองก็ลองปรึกษาทันตแพทย์ดูนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจจริงๆลองมาคุยกับทันตแพทย์เฉพาะทางในด้านเวชศาสตร์ช่องปากก็จะให้คำแนะนำได้เราก็จะได้รักษาให้ตรงสาเหตุแล้วก็ให้ยาให้เหมาะสมนะครับโดยปกติแล้วแผลในปากเราเนี่ย เจ็ดถึงสิบ วันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับหรือสิบสองวันไปแล้วก็จะหายสนิทนะนะครับเพราะฉะนั้นลองสังเกตตัวเองดูว่าการเป็นแผลในลักษณะที่หมอเล่าให้ฟังเนี่ยมันเหมือนกับที่ตัวเองเคยเป็นหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าดูแลอย่างดีแล้วนะครับเราไม่ได้ใช้ยาอะไรไปซ้ำเติมมันเพียงแต่ว่าเราก็งดของเผ็ดของร้อนของแข็งหรือของหยาบที่มันจะไปขัดสีในบริเวณที่เป็นแผลแล้วเนี่ย เจ็ดถึงสิบ วันยังไม่หายอันนี้อาจจะต้องมาให้หมอช่วยตรวจประเมินนะครับว่าแผลนั้นมีสาเหตุมาจากอะไรเพราะบางทีการเริ่มต้นด้วยแผลแบบเรื้อรังนานๆในช่องปากเนี่ยทิ้งไว้ก็ไม่ดีนะครับซึ่งเดี๋ยวในครั้งหน้าเราจะมาคุยกันว่ามันเกี่ยวข้องกับการเป็นโรคมะเร็งในช่องปากได้หรือไม่อย่างไรนะครับ